ล้างแขนล้างขาเลย เดี๋ยวกับพอมาตีได้จักหน่อยตีจูบังคับให้เล่นหรือว่าพี่บ๊อบบังคับน้องเล่นอยู่ตรงนี้ ฮะ ไม่เซอยู่ไสสิตีไพ่ก้อนดี ไม่ต้องไปหลบมุมเลย น้องก็ไม่ต้องไปหลบเลย พี่บ๊อบหรือเปล่า
บอ
ไพ่สิรับผิดชอบ
บอบอ ดู
อ่ะ น้องจูก็บอกว่าพี่บ๊อบ พี่บ๊อบก็บอกว่าน้องจู สรุปใครหัวโจก น้องจูตัวการแม่นบ่ น้องจูตัวการใช่ไหม ฮะ ล้างมือล้างขาล้างแขนเลย ให้มาตามน้องนี่ก็มาเล่น ดู ตัวการใช่ไหมเรานี่ฮะ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ ตัวการใช่ไหม ไม่ต้องมาเศร้าเลย ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้า สวัสดีค่ะ สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ดูค่ะแม่แม่ให้ไปตามน้อง ให้พี่บ๊อบไปตามน้อง เดี๋ยวไปดู เมื่อบอกให้พี่ไปตามน้องมา บอกว่าเรียกน้องเข้าบ้านเด้อ เรียกน้องเข้าบ้านเด้อ ยังไม่เห็นถึงบ้าน ยังไม่เห็นเข้าบ้าน ฮะ ยังไงนี่ ยังไงนี่ บอกว่าให้เข้าบ้านนี่ฮะ พี่บ๊อบ โอ้ย นะ <laughs> แม่มืน บอกว่า โอ้ย <laughs> บอกให้เข้าบ้านเป็นยังมาเล่นอยู่นี่ ฮะ ฮะ ไผตัวการ
ดู
ไผตัวการบอกมา ใครตัวการ น้องจูหรือพี่บ๊อบ น้องจูใช่ไหม ไม่ต้องไปชี้ให้พี่บ๊อบเลย ใครตัวการบอกมา ใครจะเป็นคนรับผิดชอบโดนไม่เลียว ฮะ
ดู
พี่บ๊อบบอ
บอดู
ฮะ
บอ
ใครเป็นตัวการบอกมา
มังดีบอ
ใครเป็นคนชวนมาเล่นวงนี้
ดู
น้องจูหรือพี่บ๊อบ
ดู บอ
ฮะ ใครตัวการบอกมารับผิดชอบด่วนเลย บ๊อบพาน้องมาเล่นม่อมแม่มแม่นบอ
บอเด้อ จูมาอีก
จูมาเองจังไดกับพี่บ๊อบเป็นคนพาน้องมา
บอจูมาเป็นคนมากระบอก
เล่นเปื้อนสกปรกม่อมแม่ม ใครเป็นคนพามา น้องจูหรือพี่บ๊อบ
ดู ดู
พี่บ๊อบหรือเปล่า
บอ
ใครสิรับผิดชอบ
บอบอ ดู
อ่ะน้องจูก็บอกว่าพี่บ๊อบพี่บ๊อบก็บอกว่าน้องจู สรุปใครหัวโจก
ด้วย
ใครตัวการ
ว่าดี
ฮะ ใครตัวการ ดูสภาพแต่ละคน ไม่เลียว หน้า ฝนไม่เดียวไหมแม่แม่ ดูไม่ต้องทำหน้าเศร้าเลย ดูสภาพพี่ก็พอสภาพพี่อะ ไผสิถึกทำโทษไผสิรับผิดชอบ ฮะ
จือ บุเกียว
บเกี่ยวจังไดเล่นน้ำกัน
บู กะ
ฮะ
มันฟิน ฟินแบบนี้ เออเท่าไหร่ มันฟิน
ไผสิรับผิดชอบม่อมแม่มแน่นี่ ไผสิอาบน้ำ ล้างมือเลย ล้างแขนล้างขาเลย เดี๋ยวก็พอมาตีได้จักหน่อยตีถึงพี่ถึงน้องได้จักหน่อย ฮะ น้องจูเหมือนกันเลิกเล่นเลย น้องจูตัวการแม่นบ่ น้องจูตัวการใช่ไหม ฮะ ล้างมือล้างขาล้างแขนเลยให้มาตามน้องนี่ก็มาเล่น ใช่บอกว่าสิมาตามน้อง ฮะบ๊อบ
กระบุ้งจูเป็นคนข้าวมาให้ ดูจูบอกว่ามาตามแม่ไปกับมา จูบอกว่า
มาตามจังไดมาเล่นน้ำกัน
บอกว่า ก็บอกจูก็บอกว่าเล่นดูบังคับให้เล่นดีกว่า ต้อง
ดูค่ะแม่พี่บ๊อบบอกว่าจูบังคับให้เล่น จูบังคับให้เล่นหรือว่าพี่บ๊อบบังคับน้องเล่นอยู่ตรงนี้ ฮะ ไม่เซอยู่ไส สิตีไพ่ก้อนดี ไม่ต้องไปหลบมุมเลย น้องก็ไม่ต้องไปหลบเลย ไผสิไผสิถึกเป็นคนถึกตีดี ฮะ ไผสิรับผิดชอบ
จูเอง จูบังคับอีเล่นเอง
จูบังคับอยู่ไสจูบังคับพี่บ๊อบบ่
เออ
ฮะ
ใครจะไปบังคับจูแหละ
ดู ตัวการใช่ไหมเรานี่ฮะ ตั้งแต่เมื่อวานนี่ ตัวการใช่ไหม ไม่ต้องมาเศร้าเลย ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้า ไม่ต้องมาทำเศร้าเลย สิให้อาแม่ตีผู้ใดดี
จู
ตีจู แล้วพี่บ๊อบล่ะ
บอ
พี่บ๊อบเป็นพี่คือบ่รับผิดชอบ
จูเป็นพี่
จูเป็นพี่ ฮะ จังใดดีสรุปแล้ว ไผเป็นคนตัวการมาเล่น ไผเป็นตัวการ ไผเป็นตัวการ
ผม จูเป็นตัวการ
จูเป็นตัวการจังไดแล้วอาบ๊อบคือเปื้อนกว่าน้องล่ะ
จูกับเปื่อนกว่า นี่ข้างหลังเปื่อน
จูเปื้อนกว่าอิหยังเจ้าของเต็มหน้าเต็มตาเต็มหัวอยู่ ไผสิเป็นไผสิเป็นคนถูกทำโทษบัดนี้
จูเอง
ไผสิรับผิดชอบไม่เลี้ยว เล่นม่อมแม่มนั่นนั่นไผสิซักผ้าออก ฮะ คนนี้โตการเลยนี่ ตัวการเลยนี่ ตัวการเลย ไผสิรับผิดชอบบัดนี้ ดูเบิ่งสภาพเบิ่งทั้งสองคนนะเบิ่งสภาพ ดูร่องรอยดูค่ะแม่แม่ดูร่องรอยเล่นวันนี้ ให้มาตามน้องมาเล่น
แม่ไปเจอไม่ฟัง
ไผสิรับผิดชอบ ฮะ สิ สิพาน้องมาเล่นอีกบ่ น้องจู น้องจูขึ้นบ้านเลย ก่อน ก่อนพอสิมาหายไว้ไว้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนี่ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย รีบขึ้นบ้านเลยก่อนพ่อจ๋าจะมาเร็วๆ ไปเร็ว ไปเร็ว ขึ้นบ้านเลย ตัวการนั่นนี่ เร็วๆเลยก่อนไม้เรียวจะลงเร็วๆ ไปเลยเด้อ เข้าบ้านไปอาบน้ำเลย ไปอาบน้ำทั้งพี่ทั้งน้องเลย ไปแล้วค่ะแม่แม่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไป เราไม่เดียวก่อน ทั้งพี่ทั้งน้องเลยวันนี้ ให้มาตามน้องพาน้องมาเล่นน้องก็ดูนค่ะ ไปละ อาบน้ำเลยเด้อ บ๊ายบายนะคะ ลาไปก่อนค่ะ